มีส่วนเกี่ยว
ครับใช่
นะฮะพอมีเรื่องมันแดงขึ้นมาจริงๆแล้วต้องรับผิดชอบทั้งคู่
ครับ ต้องรับผิดชอบต้องรับผิดชอบร่วมครับ
รับผิดชอบร่วมนะฮะ
เจ้าหนี้สามารถที่จะบังคับกับใครก็ได้
อืม
กับลูกหนี้หลักลูกหนี้หลักอาจจะเป็นผู้กู้ผู้ขอเช่าซื้อ
ครับ
ผู้ค้ำประกันเนี่ยเป็นลูกหนี้รองนะครับแต่ลูกหนี้รองในฐานะผู้ค้ำประกันเนี่ยต้องรับผิด
ครับ
ในจำนวนหนี้โดยไม่จำกัดความรับผิดอยู่แล้ว
อืมครับผม
ถ้าไม่จำเป็นจริงๆอย่าไปค้ำประกันให้ใคร
ครับ
มีสุภาษิตคุณบอล
ครับ
การค้ำประกันคนอื่นเนี่ยนะครับ
ฮะ
สุภาษิตบอกไว้ว่า เนื้อไม่ได้กิน
ฮะ
หนังไม่ได้รอง
ฮะ
กระดูกแขวนคอ
กระดูกแขวนคออีก
ใช่ครับ
SMS นะฮะ
ครับ
ผู้ค้ำประกันควรมีคุณสมบัติอย่างไรบ้างครับ
อ๋อครับผู้ค้ำประกันควรมีคุณสมบัติอย่างไรบ้างก็ขึ้นแล้วแต่กับสถาบันการเงิน
ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย สถาบันเป็นคนกำหนดใช่ไหมฮะ
ครับหนึ่ง ผู้ค้ำประกันต้องมีอายุไม่น้อยกว่า20 ปี
ฮะ
สมมุตินะครับ ไม่น้อยกว่า20 ปีต้องมีงานการทำเป็นหลักแหล่ง
ครับ
ต้องมีเงินเดือนอย่างน้อย15,000 บาทหรือ 20,000 อะไรก็ว่ากันไป
ฮะ
นะฮะต้องไม่มีผู้ที่ ถูกขึ้นเครดิตบูโรไว้ก็คือประวัติทางด้านการเงินเสีย นะครับอันนี้เป็นเงื่อนไขของธนาคาร
ทั้งนี้องค์ประกอบอาจจะเยอะใช่ไหมฮะเพราะว่าจำนวนเท่าไหร่ก็ไม่ทราบนะฮะถามลอยๆ
ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับ ครับผมใช่ครับ
อ่ะอย่างนี้ผมถามพี่กบเลย
ครับ
เมื่อไหร่ครับผมที่มันเหมาะสมในการให้ค้ำประกันเนี่ยมันมีเคสที่ว่าเหมาะสมไหม
คือความเหมาะสมที่จะไปค้ำประกันคนอื่นอย่างนั้นใช่ไหมครับ
ฮะ มีไหมฮะ
มันไม่มีความเหมาะสมหรอกครับนอกจาก
อืม
ความเหมาะสมทางด้าน ญาติ
นักสนิท
สนิทมิตรสหาย
ครับ ฮะ
คุณบอลเป็นเพื่อนผมคุณบอลจะ
ฮะ
กู้เงินธนาคาร
อืม
เพื่อไปเป็นสินสอดทองมั่น
ฮะ
ผม คุณบอลมาร้องขอว่าเป็นผู้ค้ำประกัน
ครับ ครับ
ผมมองว่าถ้าผมไม่ค้ำประกันให้คุณบอลคุณบอลก็ไม่ได้กู้เงิน
ฮะ
ก็ไปแต่งงานไม่ได้ผมก็เลยสงสารไปเอาไปค้ำให้
อืม อืมจะเป็นทางด้านความรู้สึกไป
นะครับ ใช่ความรู้สึกไป
อืม
มันไม่มีช่วงเวลาที่จะเหมาะสมหรือไม่เหมาะสม
ครับ
อยู่ตรงที่เจ้าอยู่ที่ลูกหนี้หลัก
อืม
ผู้กู้หรือผู้เช่าซื้อ
อืม
คิดจะทำอะไรต่างๆนั่นเองครับ
เพราะเหมาะสมหรือไม่เหมาะสมเนี่ยพอเรื่องมันแดงมาเนี่ยโดนทั้งคู่ใช่ไหม
ครับ โดนทั้งคู่ครับใช่ครับใช่ใช่ครับ
ไม่นั่นเลยฮะ อ่ะความเสี่ยงนะฮะแน่นอนผู้ค้ำเนี่ย
ความเสี่ยงของผู้ค้ำบอกให้แล้วว่า
เสี่ยงแน่นอน
เสี่ยงหรือไม่เสี่ยงของผู้ค้ำอยู่ตรงที่ลูกหนี้หลักอยู่ที่ผู้กู้
อืม อืมครับผม
นะครับ ถ้าผู้กู้ มีความรับผิดชอบนะครับความเสี่ยงของการค้ำประกันก็ไม่มี
ครับผม
นะครับก็ไม่มี
อ้าวแล้ว ประโยชน์นะฮะมีไหมฮะมีประโยชน์แม้แต่นิดเดียวไหมฮะสำหรับผู้ค้ำเนี่ยไปค้ำให้ใครแล้วเขาไป
ประโยชน์ ผมมองว่ากฎหมายไทยหรือว่านโยบายของสถาบันการเงินไทย
ครับ
ยังไม่มีประโยชน์ครับ
คือไม่มีประโยชน์อะไร
ไม่มีประโยชน์อะไรเลยครับ
ผมไปค้ำให้พี่กบพี่กบจ่ายเขาตรงทุกเดือนจนครบยอดครบดอกเนี่ย
ครับ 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 ครับ
ผมไม่ได้อะไร
ไม่ได้อะไรเลยครับก็บอกเลยว่าเนื้อไม่ได้กินหนังไม่ได้ลอง
อืม กระดูกแขวนคอ <laughs> อ้าวแล้วอย่างนี้ผมถามหน่อย
ครับใช่
จากที่พี่กบเป็นทนายมาเนี่ย
ครับ
เปอร์เซ็นต์ของคนค้ำประกันเนี่ย
ครับ
พูดได้ไหมฮะว่า กี่เปอร์เซ็นต์ที่เรื่องมันแดงขึ้นมาคือมีปัญหากันตอนหลังเนี่ยหลังจากที่ผู้กู้ฮะไม่จ่ายไม่ตรงบ้างอะไรบ้างเนี่ย
คือถ้าคิดเทียบเปอร์เซ็นต์ว่าเรื่องมันมาแดงทีหลังอะไรอย่างนี้นะครับ คิดเป็นเปอร์เซ็นต์เทียบปริมาณ
ไม่ได้ใช่ไหมครับ
ไม่ได้ครับต้องผมบอกเลยว่าต้องอยู่ที่ผู้กู้หลักมีความรับผิดชอบเพียงใดแค่ไหนเพียงใด
ครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นคนที่ต้องการคนค้ำประกันก็คือ1เงินไม่พอใช่ไหมฮะ
ถูกต้องครับถูกต้อง
2อาจจะติดบูโร
ใช่ครับ
ซึ่งมันก็
มัน
แหมมีประเด็นเข้ามาอยู่แล้วนะครับผมตอนนี้ยังไม่มี
<laughs> ครับ ครับ
SMS เข้ามานะ
ครับ
ท่านผู้ชมทางบ้านนะครับสามารถติดต่อกับทางรายการได้ขณะถ่ายทอดสดนี้นะครับที่เบอร์ 029423319 นะครับหรือจัดส่งเป็น SMS กันเข้ามานะครับที่เบอร์ 4535885 ครับผมนะฮะ
ผมได้ไปค้ำประกันคนคนหนึ่ง
ครับผม
แล้วผมจะเลิกค้ำได้หรือไม่
ถอนค้ำประกัน
โอเคโอเค
ฮะ พี่กบค้ำผม
คุณบอลไปขอกู้เงินแล้วผมค้ำ
ครับ ครับ
แล้ววันหนึ่งวันใดผมไม่พอใจคุณบอลไม่คบคุณบอลแล้วล่ะ
ฮะ
นะครับผมไปบอกธนาคาร
ครับ
ว่าผมจะไม่เป็นผู้ค้ำประกันคุณบอลแล้ว
ฮะ
ธนาคารบอกว่า ไม่ได้
ครับ
เงื่อนไขที่หนึ่งไม่ได้
เกี่ยวไหมฮะว่าผมใกล้จะหมดแล้วเนี่ยเหลืออีก
ไม่ได้ครับไม่ได้ต้องให้ธนาคารจะบอกไว้เลยว่าไม่ได้ต้องให้หนี้คุณบอลชำระครบก่อน
2-3 เดือนก็ ถอนไม่ได้ อืม ครับ
แต่ถ้าหากว่า ผมมาบอกคุณบอลว่าผมจะขอถอนนะ
ครับ
คุณบอลต้องหาหลักทรัพย์หรือบุคคลใหม่ไปค้ำประกันแทนผม
อืม
ถ้าธนาคารหรือเจ้าหนี้เขายอม
ครับ ถ้าเขายอมถ้านโยบายเขายอม
ก็โอเค ได้ครับ
ครับ
แต่ถ้าเจ้าหนี้ธนาคารหรือว่าไฟแนนซ์เนี่ยเขาไม่ยอมไม่ได้เลยนะครับ
ครับ
ไม่ได้ครับเว้นแต่ว่าเจ้าหนี้จะบีบบังคับคุณบอล
อืม
นะครับว่าคุณบอลคุณจะเป็นหนี้ต่อก็ได้แต่คุณบอลต้องไปหาผู้ค้ำประกันรายใหม่เข้ามาแทนที่คุณกบ
อืมครับ
จะถอนลอยๆถอนโดยปริยายไม่ได้เว้นแต่ว่าเจ้าหนี้จะยินยอม
ครับผม
ครับ
พี่กบครับเอาจริงๆเลยในชั้นศาลเนี่ย
ครับ
ศาลท่านจะเห็นใจไหมพี่มาค้ำให้ผมเนี่ย
ครับ ครับ
ผมทำเสียหายเรื่องมันแดงขึ้นมาเราสองคนโดนทั้งคู่
ครับ ครับ
เอาความเป็นจริงเนี่ยใน
ครับ
การตัดสินเนี่ย พี่ในศาลเนี่ยมีลดหย่อนให้คนค้ำไหมฮะว่า
ไม่ฮะ ในชั้นศาลศาลจะพิจารณาพิพากษาคดี ตามรูปคดีเลยนะครับ
อืม
ผมเรียนกับคุณบอลเรียนกับท่านผู้ชมมาตั้งแต่เริ่มต้นเลยว่าผู้ค้ำประกันเนี่ยก็คือตกอยู่ในฐานะลูกหนี้ร่วม
ฮะ ลูกหนี้ร่วม
คนคนหนึ่ง
อืม
จะให้คุณบอลรับผิดชอบ
อืม
100 บาทผมรับผิดชอบ50 บาท
อืม
สมมุตินะฮะ
ค่ะ
ไม่ได้
อืม
ศาลจะพิพากษามาในทำนองที่ว่าให้คุณบอลและคุณกบ ร่วมกันหรือแทนกัน ชำระหนี้ให้กับ ธนาคาร
อย่างเดียว
ใช่ครับ100 บาท
โอ้โห
ร่วมกันหรือแทนกัน
ฮะ
ชำระหนี้ให้กับธนาคารจำนวน100 บาทอันนี้สมมุตินะ
ฮะสมมุติ
จะมาแบ่งแยกว่าคุณบอลรับ100ผมรับ70 ไม่ได้ครับ
ฮะ ฮะ
เพราะผมอยู่ในฐานะเป็นผู้ค้ำประกัน
ฮะ
ต้องตกอยู่ในฐานะลูกหนี้ร่วมนะครับ
จะไม่มีคำมาอ้างเลยว่าโอ๊ยตอนคบกันใหม่ๆยังดูดีตอนนี้ติดเหล้า
ไม่ได้ครับ ไม่ได้ฮะ ไม่ได้ครับ
ไม่ได้
ไม่ได้ครับไม่ได้
อืม
ไม่ได้เลยครับกฎหมายบังคับห้ามครับ
อย่างนี้พูดได้ไหมฮะว่า ท่านผู้ชมทางบ้านเนี่ยที่กำลังอยู่ในตกอยู่ในสภาวะที่เพื่อนขอให้มาค้ำให้เนี่ย
ครับ ครับครับคุณบอล
ต้องเปลี่ยนความหมายในการค้ำประกันว่า เราไม่ใช่แค่คนนอกไปค้ำให้นะจริงๆแล้วเรากลายเป็นกู้ร่วมใช่ไหมฮะ
กฎหมายไม่ได้
ลูกหนี้ร่วมใช่ไหมฮะ
บอกว่าเป็นการกู้ร่วมแต่กฎหมายบอกว่าตกอยู่ในฐานะ ที่เป็นลูกหนี้ร่วม
อืม ครับพอเซ็นปุ๊บเป็นลูกหนี้ร่วมทันที
ใช่ครับใช่ครับ
นะครับหวังว่าตอบคำถามได้นะครับ เอาละครับมีคำถามหนึ่งครับที่ผมได้มาครับพี่กบ
ครับ
พูดถึงเรื่องอายุความ
ครับ
ของหนี้
ครับ
อายุความเนี่ยก็คือเจ้าหนี้ฟ้องมาใช่ไหมฮะ
ครับ
แล้วลูกหนี้ก็โอเคมีอายุความเท่าไหร่นะฮะ
มันแล้วแต่การทำนิติกรรมประเภทนั้นๆ
แล้วแต่ใช่ไหมฮะ โอเคครับต่อได้ไหมครับอายุความเนี่ย
อายุความก็คือเอาสมมุตินะครับคุณบอลขอกู้เงินเพื่อซื้อบ้าน
ฮะ ครับ
แล้วคุณบอลผิดนัดชำระหนี้ต่อธนาคาร
ครับ
อายุความจะเริ่มนับตั้งแต่วันที่คุณบอลผิดนัดชำระหนี้
ครับ
อายุความของการกู้ยืมก็คือ10 ปี
10 ปี
ธนาคารต้องฟ้องร้องภายใน10 ปีนับตั้งแต่วันที่คุณบอลผิดนัดชำระหนี้
ครับ ครับ
นะครับแต่ถ้าเกิน10 ปีไปแล้ว ธนาคารมีสิทธิ์ฟ้องไหมธนาคารยังมีสิทธิ์ฟ้อง
ยังมีสิทธิ์อยู่
ยังมีสิทธิ์อยู่ครับอันนี้เขาเรียกว่าเป็นการต่อสู้ทางข้อกฎหมาย
อืม ครับ
ในทางกฎหมายในทางคดีแพ่ง
อืม
ถึงแม้ว่าคดีจะขาดอายุความไปแล้วเกินกว่าที่กฎหมายกำหนดเป็นช่วงชั้นเป็นปีไปแล้วนะครับแต่ละประเภทนะครับ
ครับ ครับ
เจ้าหนี้ก็ยังฟ้องร้องคดีได้อยู่ แต่ลูกหนี้ต้องเข้าไปต่อสู้คดี
ครับ
ว่าคดีนี้ขาดอายุความ เมื่อเข้าไปสู้ในคดีว่าขาดอายุความ
ฮะ
ศาลก็จะพิพากษายกฟ้อง
ฮะ
แต่ถ้าลูกหนี้หรือผู้ค้ำประกันไม่ได้เข้าไปสู้
ครับ
ว่าด้วยเรื่องของอายุความ
ครับ
ศาลก็จะสั่งให้ลูกหนี้ทั้งสองคนนั่นแหละทั้งผู้กู้ผู้ค้ำ
ครับ
ชำระหนี้ให้กับธนาคารครับ
แล้วสมมติ
เป็น เรื่องที่ละเอียดมากครับครับใช่ครับ
ละเอียดมากเลยใช่ไหมฮะจะพูดลอยๆไม่ได้
ครับใช่คุณบอลมีครับ
จบครับผมเดี๋ยวอีกคำถามนะครับจบแล้วจบเลยป่ะฮะคดีอายุความหมดปุ๊บนี่คือจะมาแบบเอ๊ะจะฟ้องต่อ
โอเค ไม่ได้อะ
คือจบแล้วจบเลย
ครับ ถ้าอายุความ
ฮะ
ขาดปุ๊บ
อืม
กฎหมายบอกว่าอายุความขาด
อืม
แต่กฎหมายไม่ได้บังคับว่าห้ามมิให้เจ้าหนี้ฟ้องร้อง
ครับ
เจ้าหนี้ก็มีสิทธิ์ที่จะฟ้องร้องได้
ฟ้องร้องได้
แต่ในฐานะที่เป็นลูกหนี้อย่างลูกหนี้หลักผู้กู้และผู้ค้ำก็สามารถที่จะไปยื่นคำให้การสู้คดีได้ว่า
ฮะ ฮะ ฮะ
การที่ธนาคารนำหนี้นี้นำหนี้อันนี้มาฟ้องเนี่ยเป็นการฟ้องเกินกำหนดอายุความ
ครับ ฮะ
ขอให้ศาลพิพากษายกฟ้อง
ฮะ
ถ้าศาลท่านดูว่าเกินอายุความจริงหรือไม่ถ้าจริง
ครับ
ศาลยกเลย
แต่ผมถามในฐานะที่ว่าลูกหนี้บางคนเนี่ย
ครับ
บางทีเคยมีคดีความพอหมดแล้วเนี่ยยังกลัวไม่กล้าไปทำนิติกรรมทำนู่นทำนี่เนี่ยหมดแล้วเนี่ยคือหมดสามารถเป็นธรรมดาได้แล้วปัจจุบันธรรมดาได้แล้วทำนิติกรรมอะไรก็ได้ไม่ต้องไปกลัวเลยใช่ไหมครับตรงนี้ครับผมมี
ครับ ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
SMS เข้ามานะฮะถ้าลูกหนี้เสียชีวิตนะครับเราต้องรับผิดชอบแทนลูกหนี้ด้วยหรือเปล่าคำถามนี้ดี
ครับ ครับ
รับผิดชอบไหมฮะ
เต็มร้อยครับ
อ้าวเหรอครับ
ครับผม
ลูกหนี้เสียไปแล้ว
ถ้าลูกหนี้หลักผู้กู้ผู้ขอเช่าซื้อไฟแนนซ์รถไม่ว่าทำอะไรผู้ค้ำประกันยังอยู่
ฮะ ฮะ
เพราะในสัญญาค้ำประกันบอกไปว่าไม่ว่าลูกหนี้ผู้กู้จะล้มหายตายจากหรือล้มละลายอะไรก็ตาม
ฮะ ครับ
นะครับ ผู้ค้ำประกันต้องรับผิดชอบ เต็มร้อยอยู่เสมอ
ไม่มีข้อแม้เลยฮะ
ไม่มีข้อแม้ครับคุณบอล
เอาแล้วสมมุติว่าลูกหนี้เนี่ยอ่ะผมไปค้ำให้เพื่อน
ครับ ครับ
ดันจากโลกนี้ไปปุ๊บ
ครับ
ผมเอาเงินที่ยังมีอยู่มาเนี่ยมาช่วยจ่ายหนี้ได้ไหมฮะ
ได้ครับ
ได้ใช่ไหมฮะ
ได้ครับแล้วแต่ญาติพี่น้องก็ยอมหรือเปล่าล่ะ
อ๋อเหรอฮะถ้าเขาไม่ยอม
ถ้าเขาไม่ยอมคุณบอลก็ทำอะไรไม่ได้
ผมก็ต้องรับผิดชอบ
ต้องรับผิดชอบไปฮะ
โอ้โห
ครับ
ไม่มีกฎหมายมารองรับว่าต้องเอาเงินที่เหลือเนี่ยมาโปะหนี้ก่อนแล้วก็แบ่ง
คือตรงนี้มันแล้วแต่กรณีว่า เจ้าหนี้สถาบันการเงินเนี่ยนะครับจะบังคับกับใคร จะบังคับกับคุณบอลก็ได้
อืม ฮะ
หรือจะบังคับเอากับกองมรดกของผู้ตายก็ได้
อ๋อเป็นไปได้ใช่ไหมฮะอ๋อ
เป็นไปได้ครับแล้วแต่ว่าเขาจะเลือกทางปฏิบัติเพราะเขา มีช่องทางที่จะให้เลือกกอไก่หรือขอไข่
ฮะ ฮะ
แต่ถ้าเขาไม่สามารถที่จะไปบังคับเอากับกองมรดกของผู้ตายก็คือลูกหนี้หลักก็คือผู้กู้
อืม ครับ
วิธีการที่ง่ายสุดเขาก็คือมันมาบังคับกับคุณบอลในฐานะคุณบอลเป็นผู้ค้ำประกัน
อืมเขาจะมาดูไหมฮะว่าเอ๊ะผู้ค้ำเนี่ยมันมีปัญญาใช้หรือไม่อะไรอย่างเงี้ย
เขาไม่มองครับ
ก่อนที่จะไปไม่มองใช่ไหมฮะ
ไม่มองฮะเริ่มต้นเขามอง
อืม
เริ่มต้นในการเข้ามาค้ำประกันเนี่ยเขาอาจจะมองคุณสมบัติ
ฮะ
แต่เมื่อค้ำประกันไปแล้วผูกมัด
ครับ
ตกอยู่ในฐานะลูกหนี้ร่วม
ครับ
ต่อไปอย่างไรแล้วแต่ลูกหนี้หลักไม่ชำระ ผู้ค้ำประกันก็ต้องโดน 100% ครับ
อ้าวอย่างนี้ตรงกันข้ามครับพี่กบ
ครับ
เพื่อนผมค้ำให้ผม
ครับ
ผู้ค้ำเสียชีวิตเกิดอะไรขึ้นครับ
ครับ คุณบอลก็รับผิดชอบหนี้ไปคนเดียว
แล้วอย่างนี้ต้องมาหาคนค้ำต่อไหมฮะ
แล้วแต่ธนาคาร
อ๋อ
บอกว่าเฮ้ยอยู่คุณบอลผู้ค้ำประกันของคุณเสียชีวิตนะ
ครับ ฮะ
ผมไม่ให้คุณบอลเป็นหนี้แล้ว
ฮะ
แต่ถ้าคุณบอลอยากจะเป็นหนี้คุณบอลต้องหาผู้ค้ำประกันรายใหม่เข้ามาแทน
อืม
อย่างนี้ได้ครับ
อย่างนี้หมายความว่าสมมุติว่านะฮะในชีวิตจริง
ครับ
มรณภาพออกมาเรียบร้อยปุ๊บเนี่ย
ครับ
ทางหน่วยงานการเงินจะรู้ไหมฮะว่าเฮ้ยคนนี้เสียชีวิตแล้วนะ
ถ้
ถ้าเราไม่บอกเขาเนี่ย
าคุณบอลไม่ได้ไปแจ้งไม่บอกธนาคารไม่ทราบหรอกครับ
ไม่ทราบ
เพราะคุณบอลยังเป็นลูกหนี้ที่ดีชำระหนี้อยู่เรื่อยๆเขาไม่ทราบครับครับใช่
อย่างฮะอย่างนั้นโอเค อ๋อ
อะไรที่สมควรปิดก็ปิดไว้อย่าให้แบงค์รู้
ครับ ฮะ
นะครับ
เอยเออนี้ผมถามหน่อยครับพี่กบเวลาใบมรณภาพออกมาเนี่ย
ครับ
มันสื่อไปถึงหน่วยงานไหนบ้างครับว่าใครยังมีอะไร
คือตอนนี้ทางด้านทะเบียนราษฎร์นะครับคุณบอล
ฮะ
มันจะลิงก์ไปได้เยอะแต่จะไม่
อืม
ทางทะเบียนราษฎร์เนี่ยเป็นข้อมูลส่วนตัวของบุคคลแต่จะไม่
อืม อืม
confirm หรือลิงก์ไปยัง หน่วยงานเอกชน
อ๋อเหรอครับ
ครับ
แต่กำลังพัฒนาอยู่ใช่ไหมฮะ
ไม่ไป ครับเพราะเป็นข้อมูลส่วนบุคคลจริงๆครับใช่
ส่วนตัว
ห้ามครับกฎหมายบังคับห้ามครับ
อ๋อ อย่างนี้ผมถามหน่อยอ่ะมี ลูกแม่เนี่ยนะฮะ
ครับ
ได้เงินบำนาญจากบริษัทเอกชนเนี่ยตลอดเสียชีวิตปุ๊บ
ครับ ครับ
ลูกไม่ไปแจ้งเงินเข้าบัญชีแม่ตลอดเนี่ย แล้วลูกก็ไปใช้เนี่ยผิดกฎหมาย
สักวันหนึ่งถ้าหน่วยงานนั้นรู้เขามีสิทธิ์ที่จะเรียกคืนได้
โดนแน่ ย้อนหลังใช่ไหม
เรียกคืนได้ เรียกคืนได้ในฐานะ ลาภมิควรได้ตามประมวลกฎหมายแพ่งมาตรา 425
โอ้โห เป๊ะ
<laughs> เป๊ะครับ
เป๊ะเลยนะพี่เขานี่ไม่ได้เตรียมกันมาก่อนเลยนะ
เป๊ะครับ เขาเรียกว่า เขาเรียกว่า